พ่อเทพม้าทองขนองฤทธิ์ พ่ออยู่ที่ไหนนะพ่อจ๋า ตอนนี้เสด็จพ่อที่รอประทับพ่อพระยาม้าทอง ขอญาณบารมีเชิญเสด็จไปเถิดพระเจ้าค่ะ พ่อพระราชฐานะผู้พระไทย พ่อพระยาม้าทองขนองฤทธิ์ พวกอาชาใน ผู้พระไทยแห่งสมเด็จพ่อท่าน เมื่อได้ยินเสียงเสด็จพ่อตรัสสั่งทูลเชิญแล้ว ก็ขอเชิญได้เลยเถิดเจ้าค่ะ เสด็จพ่อตรัสสั่งเรียกแล้ว ให้รีบม้าเร่งม้าด้วยเถิดเจ้าค่ะ พระองค์ทรงด้วยพระปัญญาบารมี สถิตเหนือดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ประทับ อาภาใน คู่พระไทย เปิดเป็นบารมี ประทานพรให้แก่ลูกหลานบริวารศิษย์ศรัทธา ชาวไทยทั้งผองลูกหลานบริวาร ใครจนขอให้รวย ใครป่วยขอให้หาย ใครทุกข์ขอให้คลาย ใครโชคร้ายขอให้โชคดี ให้จำรงจำเริญศรี ให้เจริญด้วยฤทธาบารมี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอบารมีพระองค์ปกเกล้าเกศาปวงข้าพเจ้า จะทำธุรกิจกิจการหน้าที่อะไรขอให้บังเกิดความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลด้วยเถิด วันนี้ได้น้อมถวายเคารพ ทักษิณานุประทานและกิจอันเป็นบำเพ็ญมหามงคล ขอพระองค์ท่านจงเอื้ออวยอำนวยอวยพรชัยปวงข้าพเจ้าลูกหลาน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทีฆายุโกโหตุมหาราชา ทีฆายุโกโหตุมหาราชินี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทรงพระเจริญด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระเจ้าข้า พระเจ้าข้า มหาฤกษ์มหาชัย ท้าวปู่ศรี ท้าวปู่สา ท่านท้าวมัฆวาน บารมีแห่งองค์เสด็จพ่อพระศรีคเนศเจ้า บารมีเจ้าพ่อปากบาง สืบสานตำนานพ่อครู เวชยาจารย์ที่ได้ทำการเบิกแว่นสุวรรณเวียนเทียนเป็นมหามงคลแก่พิธีการสถาน แว่นที่หนึ่งภาวนาเอ่ยว่าพุทธัง แว่นที่หนึ่งภาวนาเอ่ยว่าพุทธัง ชัยยา มังคลังเอ่ยประสิทธิเมพระชัยยา มังคลัง เอ่ยประสิทธิเม โอมพุทธังเลิกเลิกพระเจ้าให้เบิกดังพิธีสถาน โอมธัมมังเลิกเลิกพระธรรมเจ้าให้เบิกดังสถานโอมสังฆังเลิกเลิกให้เบิกดังสถาน จะได้เบิกเป็นมหามงคลแก่สัพพพิธีสถาน เบิกทั้งสี่ทิศ เป็นมหามงคลบารมี นัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเต ชัยยะมังคลังพระสิทธิเม ซุ้มลาว นัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเตชัยมังคลังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิเต Namo Puthaya ประสิทธิเต Namo Puthaya โอจงเป็นสิริมหามงคลแก่พิธีสถานณบัดนี้ ด้วยเทิน พระเจ้าค่ะ กลองยาว บารมีแห่งเจ้าพ่อปากกลาง ช่วยประสิทธิเป็นมหามงคลแก่พิธีสถาน มาเกิดโชคมาเกิดชัย มาเกิดเป็นสิทธิมหาโภคมโห มหาปัญโยมหาเตโชมหาพโล มาเกิดเปิดแสงสว่างกระจ่างจ้า ให้สำเร็จสำลิดผลเป็นมงคลแก่ลูกหล บริวารคณะผู้ศรัทธา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ขอจงประสิทธิเป็นมงคลด้วยเถิด พระเจ้าค่ะ รวยไม่รวย รู้ว่า เชิญ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นพิธีการนะครับทุกท่านก็เก็บได้เลยนะครับพักผ่อน วันชาติถวาย